วันนี้เรา
ก็ใส่หน้ากากไว้นะแม่
วันนี้พวกเราก็อยู่ อี พีสองแล้วนะฮะ
มัน คนสูงอายุอ่ะเขาติดง่าย
เราก็อยู่อี พี สองแล้ว เย้ เราอยู่ อี พี สองกันแล้วนะฮะ
เดินไปไหนก็ใส่ไปใส่
ทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะ
ไม่รู้ว่าอะไรก็ใส่ไปเถอะใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างคนแม่งใส่ไว้
ทุกคนก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยฮะ
เขาไม่ใส่
กดไลค์ด้วยนะฮะ กดไลค์พวกเราด้วย เออพอออกไปนี่ ก็หมดเกลี้ยงเลย ฐานนี้ก็หมดเกลี้ยง
อืม
ไปไหนล่ะ
แล้วใช้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไป ไปไหนล่ะ เฮ้ยไปดิก่อน จะไปแซ่ โอ้ย ฉันก็ไม่ออกแต่นอนนะ กลางวันหรอกนะ <laughs> มีแต่สนามฝึกนะ มีกอง กองไม่มีใครอยู่ขอก็แล้วกันนะ โปเกมอนโกเหรอ ทุกคนอยากโหลดก็โหลดไปเลยเถอะ ทุกคนโหลดได้ฮะในเกมนี้นะครับอยู่ใน Play Store หายากกิน
อยู่ประมาณนั้น
อะไรอ่ะ อะไรมีอะไร ฮะมีอะไร อะไร อะไรอ่ะ เออทำไมไม่มีแต่หนึ่งร้อยเนี่ย ทำไมเราไม่ได้สักกัน
ฝนตกมั้งไหมเรา
ตอนนี้